หมดแค่นี้แหละค่ะ
ไม่มีปัญหา
เออยำปลา
มีเท่าไรใส่เท่านั้น เขาไม่ได้กินผักชีกันหรอก
เออยำปลาเค็มสูตรยายลำไย
เฮ้ยแล้วอะไรกูจะเอาอะไรวะ ไอ้
อะไร
ชูรส
เออ จ๋า เดี๋ยวก่อนดูคุณลำไยเขาสูตรคุณลำยำปลาเค็มคุณลำไยแป๊บหนึ่งอันนี้ ปลาเค็มนี่เขาหมักกับน้ำมะขามเปียกไว้แล้วนะ
แม่
อร่อยมากหมดแล้วก็มะม่วงสับ
ยิบไหมเนี่ยยิบไหมคะพริก
ไม่ต้องยิบมากสิ
ต้องยิบมาก
เออเออเออโอเค
เออโอเคโอเค
เออนี่มึงต้องเชื่อนะนี่แล้วมันจะดี
เออ
ถ้าเชื่อนะอะไรก็ดีทุกอย่าง
แล้วอ๋อมีแล้วมีมะม่วงสับ มีมะม่วงมะปลาเค็มนี่ปลาเค็มปลาช่อนแห้งนะที่ทุบเมื่อเช้าเนี้ย ปลาช่อนแห้งหั่น แช่น้ำต้องปลาแช่ปลาต้องปลาค้างปีนะถึงจะไม่คาว
เออ
ต้องปลาค้างปีปลา
ต้องใส่3 ปีนู่น
3 ปีปลาเค็ม3 ปี <laughs> ใส่ไหขวางดินไว้อะปลาเค็ม
คนทำเกือบ100 ปี
80
คนทำ
บอกคนทำ 80ไม่กล้าหัวเราะพวกนั้น
80
เดี๋ยวควันปลอมหยุด
ฟันปลอมก็ไม่มีเดี๋ยวไอ้
คนหั่นพริก60
เปล่าน้ำจิ้มจะหกหมาก
แล้วหั่นคนหั่นนี่แน่ใจนะว่าจะกินได้ควันก็ไม่มีเนี่ย
60นะคนหั่นพริก คนยำ80
คนยำคนหั่น60คนยำ80สองคน
140 รวมแล้ว
ร้อย คนถ่ายด้วย200 ปีพอดีอ่ะ
จัดไป
หม้อนี้หลายหลายหลายเป็นจะเป็นพันบาทนะเนี่ยทั้งค่าปลาค่าเครื่องเนี่ย
จ๋า แล้วเป็นไรเนี่ยเขาไม่เชิญไม่มา
สูตร
มันเป็นเรื่องอะไร
เขามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแม่
เดี๋ยวมึงรู้สึกจะได้ไหมเนี่ย
ชูรสชูรส
อะไร
เดี๋ยวชูรส
เดินไปพอไหมพอไหม
เอาเดี๋ยวไปเอาฮะ
พอก่อนพอก่อน
เดี๋ยวหนูไปเอาให้แกหั่นก็ได้เออแกหั่นเดี๋ยวหนูเออโอ้โหนี่ลำไย
มึงจะเอาอะไร
ขนาด
สำเริงมึงจะเอาอะไร
หม้อหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะยำปลาเค็มเนี่ยเบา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 อีหนู
เบาเบาก่อนเบาเบา เบา
เบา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 
เบา อีหนูเบา
เบาจนยุงกัดข้างหลังเร็วอ่ะ เนี่ยแกออกกันแล้วเนี่ย
นี่นะ
โอ
แม่ขอดูถ่ายหน่อยที่เนี่ยโอ้โหดูเนี่ยแกเอ้ย
้
ให้กลิ่นนะถ้ามีโทรศัพท์อะจะรู้จะ
ธรรมดาถ้าออกกล้องเนี้ยต้องสวมถุง
ไม่ถุงแม่
ถุงมือ
ปากไม่ดี
เออ
แต่ถุงไม่นั่นเลย
ไม่ต้องไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็ถ่ายไปเถอะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชื้อโรคไม่
ไม่เป็นไรเชื้อโรคไม่เป็นไร
โอ้ถุงนี้ไม่ได้มันต้องถุงไอ้ยังไอ้ถุงไอ้อาหาร
ไม่มี
ไม่มีกัน
เอาไม่มีเอา
เนี่ย
ชั่วขาไปก่อนชั่วขาไปก่อนเอา
ทำไปเถอะทำไปเถอะ
ชั่วคราว
มันทำให้แม่ครัวไม่สบายใจอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวหงุดหงิดอีฝ่ายเดี๋ยวลมเสียตก
เออเนี่ย เดี๋ยวลมเสียไม่ได้ว่าได้ตัวมาง่ายๆนะเนี่ยแม่ครัวเนี้ย เออ
หาตัวยาก
หาตัวยาก เขาทำอร่อย
เอามาลี มาลีชิมเสีย
ชิมดิ
มันเปรี้ยวมันเค็มมันไม่เค็มเดี๋ยวได้เติมเกลือ
ไม่รู้อยู่ในกล้องมาแล้ว
เติมเกลือป่นอ่ะ มันเป็นไงเดี๋ยว
ใช้กล้องก็ดีแล้ว
เค็มเค็มไปไง
ก็จะเค็มเติมเปรี้ยว
เค็ม
ฉันว่าตัด
ไหม
น้ำตาลนิดจะอร่อย
เฮ้ยไม่ได้
ไหน
ได้
อะไรแม่
ได้ละ
ตัดนิดน้ำตาลทรายตัดปีกก็ได้อร่อย
เออเอางั้นลองสิเออ
เอาอร่อยมา
จริงตัดน้ำตาลยายชิม
ไม่ยาก
อ๋อแสดงว่าคนทำปลาเค็มนี่มันเค็มไม่ได้ฝีมือคนยำใช่ไหมเนี่ยคนยำยังยำอร่อยอยู่
เค็มใช่ไหม
เค็ม
เค็มไปหน่อยเค็มไปหน่อย
เค็มอ่ะ
เออใช่
ฉันบอกแล้วว่า
หัน
ปลาเค็มจำหลัดเค็ม ไม่ต้องโทษอะไร
จำได้มันใส่เค็มเพราะฉันกินเค็มมันยังเค็มอ่ะ
เดี๋ยวเอาใส่มาหน่อย
ตัดหน่อย
ไม่ยาก เนี่ยเราทำอะไรมันเราทำอะไรแล้วเรารับผิดชอบเค็มจริงเอามือมา
ตัด
เราต้องรับผิดชอบใครติอย่าเคืองนะหลาน
ไม่เครื่อง
ถ้าเราทำกับข้าวนะ
อันนี้แม่ฉันเองนะ
ติอย่าเคือง
อย่าพอตัด
ถ้าเคืองเขามึงเสร็จ
แล้วตัดไงเข้าใจไหมแล้วตัด